ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนประสบความสำเร็จในเรื่องของการก้าวกระโดดทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี ห้าจี ของโลกใบนี้ รวมไปถึงการประสบความสำเร็จด้านเทคโนโลยีอวกาศอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมมีอีกมุมหนึ่งของจีนมาฝากนะครับว่าถ้าหากว่าจีนคิดจะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบ้างจะเป็นอย่างไรไปในแนวทางไหน ล่าสุดในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางรัฐบาลจีนได้ประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติขึ้นชุดแรกอย่างเป็นทางการ เพื่อคุ้มครองสัตว์ป่าและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืน แสดงให้เห็นถึงความพยายามและเอาจริงเอาจังในการปกป้องสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือเป็นนโยบายที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ เริ่มจากที่แรกเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติซันเจียงหยวนกัวจาก้งหยวน อุทยานแห่งชาติซันเจียงหยวนตั้งอยู่บริเวณที่ราบสูงชิงไห่ทิเบต เป็นแหล่งต้นน้ำที่ให้กำเนิดแม่น้ำสำคัญถึงสามสายของจีนได้แก่แม่น้ำฉางเจียง แม่น้ำหวงเหอ และแม่น้ำหลันชางพอเพี้ยนเป็นภาษาไทยเรียกว่าล้านช้าง พอผ่านลาวเรียกแม่โขง แห่งที่สอง อู่อีซานเหวินหว่าอีฉาน อุทยานแห่งชาติภูเขาอู่อี ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของจีนบริเวณพรมแดนที่เชื่อมต่อระหว่างมณฑลฝูเจี้ยนและเจียงซีนะครับ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติจากองค์กรยูเนสโก มีสายพันธุ์สัตว์ป่าที่หลากหลายมากนะครับ มากกว่า สี่ร้อย กว่าสายพันธุ์ รวมไปถึงแมลงป่าอีกมากกว่า ห้าพัน สายพันธุ์ทีเดียว และยังมีพืชป่าอีกมากกว่า สองพันห้าร้อย สายพันธุ์ ถือว่าเป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในโลกที่หนึ่งเลยละครับ แห่งที่สามเนี่ยผมว่าคนไทยจะคุ้นเคยแล้วก็ชื่นชอบมากแน่ๆ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติหมีแพนด้ายักษ์หรือว่าต้าฉงเมากัวจากงหยวนนี่เอง พอพูดถึงต้าฉงเมาคนไทยจะต้องนึกถึงมณฑลเสฉวนที่เป็นแหล่งของหมีแพนด้า แต่จริงๆแล้วพื้นที่อุทยานแห่งชาตินี้ไม่ได้ครอบคลุมแค่เสฉวนเท่านั้น แต่ครอบคลุมถึงสามมณฑลด้วยกันได้แก่มณฑลเสฉวน ฉานซี กันซู่และยังมีหมีแพนด้าอีกหลากหลายสายพันธุ์ในบริเวณพื้นที่นี้นะครับ ซึ่งทางรัฐบาลจีนส่งเสริมพัฒนาให้สายพันธุ์ของหมีแพนด้าเนี่ยมาผสมกันเพื่อความหลากหลายและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ แห่งที่สี่คืออุทยานแห่งชาติเสือและเสือดาวจีนตะวันออกเฉียงเหนือ จะเรียกว่าเสือดาวจีนอีสานก็ได้นะครับ พื้นที่นี้จึงเรียกว่า东北虎豹国家公园มีพื้นที่พรมแดนที่ติดกับประเทศรัสเซียและเกาหลีเหนือนะครับ มีสัตว์ป่าอยู่มากมายหลากหลายสายพันธุ์ แต่ที่สำคัญคือเสือโคร่งตงเป่ยที่เป็นสัตว์อนุรักษ์ที่สำคัญที่สุดในพื้นที่ครับ และแห่งสุดท้ายก็เริ่มที่จะเข้าใกล้ประเทศไทยเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติป่าฝน เขตร้อนไห่หนาน หรือว่าไห่หนานเร่อใต้หยู่หลินกัวจาก้งหยวน นี่คือพื้นที่ป่าโซนร้อนที่ใหญ่ที่สุดและอนุรักษ์ไว้ได้สมบูรณ์ที่สุดในประเทศจีนนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเป็นแหล่งต้นน้ำและป่าไม้ที่มีพื้นที่รวมถึง สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า ตารางกิโลเมตร แต่ถ้าหากว่ารวมพื้นที่อุทยานแห่งชาติทั้ง ห้า แห่งเข้าด้วยกัน จะมีเนื้อที่รวมมากกว่า สองแสนสามหมื่น ตารางกิโลเมตร และครอบคลุมถึงเกือบร้อยละ สามสิบ ของสายพันธุ์สัตว์ป่าบนบกที่สำคัญที่พบได้ในประเทศจีนนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้กล่าวสุนทรพจน์บนเวทีการประชุมสุดยอดการประชุมสมัชชาภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติ ท่านกล่าวว่าอุทยานแห่งชาติ ห้า แห่งแรกที่ประกาศจัดตั้งขึ้นนี้ไม่ได้มีไว้ให้มนุษย์เข้าไปใช้พักผ่อนหย่อนใจหรือท่องเที่ยวนะครับแต่เป็นบ้านและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า จึงห้ามไม่ให้มีการบุกรุกหรือบุกเบิกพัฒนาโครงการใดๆก็ตาม และจะต้องรับประกันความยั่งยืนของสัตว์ป่าตลอดไป อุทยานแห่งชาติทั้งหมดที่ประกาศขึ้นทะเบียนจะถูกควบคุมภายใต้มาตรการการอนุรักษ์ระบบนิเวศขั้นสูงสุดของจีน หรือที่เรียกว่าเซิงไท่เป่าหู้หงเซียน หรือยุทธศาสตร์ขีดเส้นแดงนี่เอง
人不负青山，青山定不负人。生态文明是人类文明发展的历史趋势。让我们携起手来，秉持生态文明理念，站在为子孙后代负责的高度，共同构建地球生命共同体，共同建设清洁美丽的世界。